สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดต มะริดครับ มะริดที่เราเพาะเมล็ดไว้ ปีนี้รู้สึกว่าจะโตดีมากเลยนะครับ ดูดิครับ เกือบจะท่วมหัวแล้วนะครับ3 ปีมั้งครับ3 ปีกว่าๆเมื่อคืนฝนตกก็เลยวันนี้ ตอนเช้าก็เลยมาสำรวจ ต้นไม้นะครับ พอดีมาเห็น หนอนนะครับหนอนเริ่มลงใบอ่อนของมะลิแล้วนะครับ ยอดอ่อนใบอ่อนของมะลิเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ใบนี้นะครับ จะเห็นว่าโอ้โห ลูกหนอนนี่แบบเป็นขบวนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการมันนะครับนี่ นะครับ เยอะมากเลยนะครับโอ้โหแบบ กำลังจะโตนะครับ กินใบอ่อนของมะลิเราเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการมัน โดยการ ง่ายๆเลยนะครับ พับมันเลยนะครับ แล้วก็ขยำขยำมันเลยนะครับ ยอมครับเสียไป1ใบนะครับ นี่นะครับกินไปเยอะแทบทุกใบเลยนะครับนี่ อาจจะโหดร้ายไปนิดนึงนะครับ มีหลายใบเหมือนกันครับนี่เจอแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะพับเลยโอ้นี่กินนี่ครับเต็มเลย ใบใหญ่ๆนี่ก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวใบใหญ่นี่ผมจะเด็ดเลย นี่ครับ พับ ฝนตกเยอะมากเลยนะครับนี่ ไม่ได้ฉีดยานะครับปล่อยไว้ ยอดนี้เหมือนจะโดนไปเยอะนะครับ ไม่โตเลยนะครับ ก็จะดึงออก เหมือนจะเสียไปเลยนะครับเนี่ย ก็จะลูดๆออก ขยำทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้อัปเดตมะริดนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตมะริดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะยืนให้เพื่อนๆดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ รู้สึกภูมิใจเหมือนกันนะครับ จากเมล็ดเพาะเองนะครับ เมล็ดเล็กๆนะครับ ปีนี้ ย่างเข้าปีที่3แล้วก็เริ่ม จะสูงท่วมหัวแล้วนะครับ ก็ สักปี2ปีก็น่าจะเริ่ม มีลูกให้ ได้ชมกันแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ปลูกเองเพาะเองครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ